สวัสดีครับ ท่านกำลังรับชมรายการ Living Life กับผมอาจารย์วิทยา วุฒิไกรเกรียงนะครับ วันนี้เราจะมีโอกาสได้เรียนรู้ในพระธรรม 2 เปโตรบทที่ 2 ตั้งแต่ข้อ 1 ถึงข้อ 11 ด้วยกันนะครับ
2 เปโตร บทที่ 2 ข้อ 1 ถึง 11
แต่ว่าได้มีผู้เผยพระวจนะเทียมเท็จเกิดขึ้นในชนชาตินั้น เช่นเดียวกับที่จะมีผู้สอนเท็จเกิดขึ้นในพวกท่าน ซึ่งจะลอบเอาลัทธินอกรีต อันจะให้ถึงความพินาศเข้ามาเสี่ยมสอน จนถึงกับปฏิเสธองค์เจ้านาย ผู้ได้ทรงไถ่พวกเขาไว้ ซึ่งจะนำความพินาศมาสู่พวกเขาเองอย่างรวดเร็ว จะมีคนจำนวนมากประพฤติลามกตามอย่างพวกเขา และเพราะคนเหล่านั้นทางของความจริงจะถูกลบหลู่ และพวกสอนเท็จจะหาผลประโยชน์จากท่านทั้งหลาย ด้วยนิยายที่แต่งขึ้นโดยใจโลภ การลงโทษคนเหล่านั้นที่ได้ประกาศไว้นานมาแล้ว จะไม่เนิ่นช้า และความพินาศที่จะเกิดกับพวกเขาก็จะไม่นิ่งเฉย เพราะว่าถ้าพระเจ้าไม่ได้ทรงยกเว้นพวกทูตสวรรค์ที่ได้ทำบาปนั้น แต่ได้ทรงผลักพวกเขาลงไปในอเวจี และได้ล่ามพวกเขาด้วยโซ่แห่งความมืดมิด คุมไว้จนถึงเวลาพิพากษา และไม่ได้ทรงยกเว้นโลกสมัยโบราณ แต่ได้ทรงคุ้มครองโนอาห์ผู้ประกาศความชอบธรรมกับคนอื่นอีก7 คน เมื่อคราวที่พระองค์ได้ทรงบันดาลให้น้ำท่วมโลกของคนอธรรม และได้ทรงลงโทษเมืองโสโดมและเมืองโกโมราให้พินาศเป็นเถ้าถ่าน เพื่อให้เป็นตัวอย่างแก่คนทั้งหลายที่ประพฤติอธรรม และได้ทรงช่วยชีวิตโลทผู้ชอบธรรม ผู้มีความทุกข์เพราะการประพฤติลามกของคนชั่ว เพราะเมื่อคนชอบธรรมอยู่ในหมู่คนชั่วทุกวี่วัน ความประพฤติของคนชั่วที่เขาได้เห็นและได้ยิน ทำให้จิตใจชอบธรรมของเขาระทมทุกข์ ดังนั้นองค์พระผู้เป็นเจ้าจึงทรงทราบว่า จะช่วยคนที่ยำเกรงพระเจ้า พ้นจากการทดลองได้อย่างไร และทรงทราบวิธีกักขังคนชั่วไว้ ให้รับโทษเมื่อถึงวันพิพากษา โดยเฉพาะอย่างยิ่ง คนเหล่านั้นที่ปล่อยตัวไปตามกิเลสตัณหา และหมิ่นประมาทสิทธิอำนาจขององค์พระผู้เป็นเจ้า คนเหล่านี้โอหังบังอาจ ไม่กลัวที่จะลบหลู่เทวทูตผู้มีศักดิ์ศรี แต่ส่วนพวกทูตสวรรค์ แม้ว่ามีกำลังและฤทธานุภาพมากกว่า ก็ไม่ได้กล่าวโทษด้วยการประณามพวกนั้น เฉพาะพระพักตร์องค์พระผู้เป็นเจ้า
พี่น้องที่รักครับช่วงนี้เนี่ยใน Facebook นะฮะคนรุ่นผมเนี่ยคือคนที่แบบเริ่มอายุมากๆแล้วเนี่ยก็จะชอบเล่น Facebook ใช่ไหมครับเราก็จะชอบเข้าไปใน Marketplace ไม่ทราบพี่น้องเคยเข้าไปใน Marketplace ใช่ไหมครับแล้วเราก็จะพยายามไปหาของถูกนะฮะในนั้นนะฮะโดยการ search ชื่อสิ่งที่เราอยากหาแล้วก็มีหัวข้อหนึ่งเนี่ยที่ผมเห็นว่าคนเนี่ยหาเยอะแล้วมีคนลงขายค่อนข้างเยอะก็คืออุปกรณ์ที่เกี่ยวข้องกับโทรศัพท์มือถือเอาพูดง่ายๆบูยี่ห้อก็ได้นะ iPhone นะฮะถือว่าเป็น top hit เลยนะครับที่คนเนี่ยอยากจะซื้อกันนะครับก็ตอนนี้มันออก 12 ใช่ไหมครับคนก็พยายามหาซื้อ 11 นะ Pro Max อะไรต่างๆเนี่ยแล้วก็คาดหวังว่ามันคงมีราคาถูกๆเข้ามาพี่น้องที่รักครับมันก็มีคนขายในราคาถูกๆจริงๆนะครับแต่ว่าสิ่งที่ผมได้ยินได้ฟังมาก็คือว่าตายแล้วนะครับก็ถูกหลอกครับเพราะว่ามันไม่ใช่ iPhone จริงๆครับมันเป็น i อะไรก็ไม่รู้นะครับแต่ว่าหน้าตาเหมือนครับแต่ว่าพอของจริงๆฟังก์ชันไม่ได้เลย พี่น้องที่รักครับในความเชื่อของเราเนี่ย ในพระคำของพระเจ้าในวันนี้นะครับก็จะมีโอกาสได้เตือนเราให้ระวังของปลอมของเลียนแบบเราอาจจะเรียกว่าก๊อปเกรด A นะฮะคือมันดูด้วยตายากจริงๆครับแต่ว่าเมื่อพี่น้องสัมผัสแล้วพี่น้องมีโอกาสได้ใช้ชีวิตร่วมกับสิ่งเหล่านั้นเนี่ยพี่น้องก็จะรู้เลยว่าสิ่งเหล่านั้นเป็นของจริงหรือของปลอมนะครับในพระคำของพระเจ้าได้บอกกับเราบอกว่าแต่ว่าได้มีผู้เผยพระวจนะเทียมเท็จเกิดขึ้นในชนชาตินั้นเช่นเดียวกับที่จะมีผู้สอนเท็จเกิดขึ้นในพวกท่านซึ่งจะลอบเอาลัทธินอกรีตอันจะให้ถึงความพินาศเข้ามาเสี่ยมสอนจนถึงกับปฏิเสธองค์เจ้านายผู้ได้ทรงไถ่พวกเขาไว้ซึ่งจะนำความพินาศมาสู่พวกเขาเองอย่างรวดเร็วมี2อย่างที่เป็นของปลอมนะครับก็คือผู้เผยวจนะเท็จ และก็ผู้ที่สอนเทียมเท็จจริงๆก็คล้ายๆกันนะครับผู้เผยวจนะเท็จเนี่ยในสมัยนั้นเนี่ยการเผยพระวจนะที่ถือเป็นเรื่องสำคัญมากนะครับเพราะว่าเป็นตัวแทนการที่นำคำพูดนะครับหรือคำตรัสของพระเจ้ามาถ่ายทอดให้ประชากรของพระเจ้าฟังนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันได้รับการยอมรับในฐานะที่เป็นพระวจนะเป็นสิทธิอำนาจของพระเจ้าดังนั้นถ้าเกิดมีใครสักคนหนึ่งนะครับที่พูดในสิ่งที่ไม่ตรงกับสิ่งที่พระเจ้าต้องการสื่อสารเนี่ยเป็นเรื่องอันตรายนะครับเหมือนที่พี่น้องก็คงได้เห็นในพระธรรมของพระเจ้าเนี่ยโดยพระคัมภีร์เดิมนะครับผู้เผยพระวจนะเท็จหลายๆคนนะครับที่จะต้องถูกประหารถูกลงโทษอย่างน่ากลัวนะครับแต่ว่าสิ่งเหล่านั้นเนี่ยก่อนที่เขาจะถูกทำลายเนี่ยนะครับเขาก็อาจจะได้วางรากฐานอันเลวร้ายนะครับอยู่ในคริสตจักรของพระเจ้าอยู่ในชุมชนของพระเจ้าและในขณะเดียวกันผู้สอนเท็จต่างๆนะครับก็จะเสี่ยมสอนในสิ่งที่ทำไมครับนำให้ชีวิตของเขาดิ่งลงสู่ความพินาศนั่นแปลความว่าเมื่อเราใกล้ชิดกับคนประเภทนี้ไม่ว่าจะเป็นผู้เผยวจนะเท็จหรือผู้สอนเทียมเท็จชีวิตคริสเตียนของเราจะแย่ลงทันทีและมันจะนำเราออกไปจากทางของพระเจ้าเรียกว่าหันเหชีวิตของเราออกไปจากเข็มทิศที่ถูกต้องเลยเพราะนั้นจึงเป็นสิ่งที่น่ากลัวจริงๆนะครับและคำเตือนนี้มีมาถึงพวกเราในยุคสมัยปัจจุบันด้วยในยุคสมัยปัจจุบันก็ต้องยอมรับว่ามีคนที่บอกว่าตัวเองเป็นผู้เผยพระวจนะอยู่มากมายนะครับซึ่งผมก็คงไม่สามารถไปก้าวล่วงที่จะบอกได้ว่าของจริงอันไหนของแท้อันไหนหรือของปลอมอันไหนนะครับหรือมีคนที่อ้างตัวเองว่าเป็นผู้สอนมากมายนะครับแล้วก็มีคนที่พยายามตัดสินการันตีว่าคนนี้ของจริงคนนี้ของปลอมนะครับแต่สิ่งที่จะทำให้เราการันตีได้เนี่ยนะครับพระเจ้าก็จะได้สอนเราใน ในวันนี้ด้วยนะครับพระคำของพระเจ้าได้บอกกับเรานะครับบอกว่าและพวกสอนเท็จจะหาผลประโยชน์จากท่านทั้งหลายด้วยนิยายที่แต่งขึ้นด้วยโดยใจโลภการลงโทษคนเหล่านั้นที่ได้ประกาศไว้นานมาแล้วจะไม่เนิ่นช้าและความพินาศที่จะเกิดกับพวกเขาก็จะไม่นิ่งเฉยเลยนะครับ พี่น้องที่รักครับพวกเขาจะหาประโยชน์นี้ก็คือหาประโยชน์เข้าตัวเองนะครับเพราะฉะนั้นพี่น้องลองดูครับผู้สอนเท็จผู้เผยวจนะเท็จเขาจะพยายามทุกวิถีทางที่จะตัวให้เขาเนี่ยได้รับผลประโยชน์สูงสุดผลประโยชน์อันนี้อาจจะเป็นเงินทองนะครับอาจจะเป็นชื่อเสียงเกียรติยศและเขาจงใจนะครับเจตนาที่จะทำให้เขาเนี่ยได้ขึ้นมาถึงสิ่งเหล่านั้นนะครับจริงๆแล้วเนี่ยทรัพย์ที่พี่น้องถวายมันก็ควรจะตกกับคริสตจักรใช่ไหมครับแต่ว่าไปตกกับคนคนเดียวอันนี้อันตรายนะหรือว่า เกียรติก็ควรจะเป็นของพระเจ้าแต่ว่ากลายเป็นว่าเขาได้รับเกียรติอยู่คนเดียวนะครับเพราะฉะนั้นพี่น้องลองกลั่นกรองลองมองนะครับผมเชื่อว่าพี่น้องมีวิจารณญาณแล้วก็มีความเชื่อที่ถูกต้องถ้าเราติดสนิทกับพระเจ้าอ่านพระคำแล้วก็เฝ้าเดี่ยวแบบผ่าน cgntv แบบนี้ทุกวันนะครับพี่น้องก็จะมีรากฐานความเชื่อที่มั่นคงนะครับในข้อต่อไปเนี่ยนะครับ ได้พูดถึงเกี่ยวกับเรื่องของการลงโทษนะครับที่จะมีมาถึงคนเหล่านี้เช่นเดียวกันนะครับแล้วก็ได้ยกตัวอย่างทั้งเมืองโสโดมโกโมรานะครับในการช่วยโลทก็ดีนะครับหรือว่าเรื่องอื่นๆก็ดีนะครับเพื่อเป็นสิ่งที่ยืนยันว่าคนเหล่านี้จะรับการลงโทษในบั้นปลายอย่างแน่นอนแต่สิ่งที่น่ากลัวก็คือว่าพวกเขาจะเอาพวกเราลงไปด้วยนะครับเราอาจจะไปอยู่ในการลงโทษนั้นด้วยถ้าเกิดว่าเราไม่มีความเชื่อที่เข้มแข็งเราไม่มีหางเสือที่แข็งแรงเราไม่มีทิศทางชีวิตที่ถูกต้องนะครับในข้อ 9 จึงบอกว่าดังนั้นองค์พระผู้เป็นเจ้าจึงทรงทราบว่าจะช่วยคนที่ยำเกรงพระเจ้าให้พ้นจากการทดลองได้อย่างไรและทรงทราบวิธีกักขังคนชั่วไว้ให้รับโทษเมื่อถึงวันพิพากษานะครับเราจะถูกแยกนะครับเป็นแพะและเป็นแกะพี่น้องครับพี่น้องจะอยู่ฝั่งไหนครับฝั่งที่เป็นผู้สอนเท็จผู้ที่เป็นเผยพระวจนะเท็จหรือว่าพี่น้องจะอยู่ในความที่ถูกต้องนะครับต้องยอมรับนะครับว่าบางครั้งของปลอมเนี่ยมันดูหวือหวาเนาะ ดูหวือหวานะครับอย่างเช่นเหมือนกับ Marketplace เนี่ยเวลาประกาศเนี่ยนะครับพี่น้องมองหาเครื่องหรือว่าสิ่งของที่พี่น้องต้องการที่พี่น้องมองจากอะไรครับเราพยายามจะมองหาจากสิ่งที่มีราคาถูกที่สุด ใช่ไหมครับเพราะว่ามันเร้าใจเนาะรู้สึกว่าเราฉลาดจังเลยได้ของดีในราคาที่ถูกนะครับแต่ว่าพี่น้องควรจะนะครับมีโอกาสได้สัมผัสมีโอกาสได้ทดลองใช้มีโอกาสได้พูดคุยนะครับอย่าจ่ายเงินโดยที่ไม่เห็นของนะครับอันนั้นคือ Marketplace ชีวิตของเราก็เหมือนกันนะครับถ้าพี่น้องจะปักใจเชื่อใครพี่น้องอย่ามองเขาผ่านแค่คลิป YouTube นะครับเหมือนกับที่พี่น้องกำลังมองเห็นผมเนี่ยพี่น้องก็รู้จักผมแค่บางส่วนนะครับแต่พี่น้องจะรู้จักตัวจริงๆของผมได้ก็โดยการที่พี่น้องมีโอกาสได้สัมผัสใช้เวลาและก็เรามาใช้ชีวิตร่วมกันนะครับพี่น้องก็จะเห็นว่าคำสอนที่ผมสอนกับชีวิตที่ผมเป็นเนี่ยมันสอดคล้องไหมนะครับและชีวิตของผมเนี่ยนะครับมันเป็นในลักษณะไหนผมหาประโยชน์เข้าหาตัวเองหรือเปล่าหรือว่าเรากำลังรับใช้พระเจ้าสิ่งเหล่านี้ไม่มีทางรู้ได้เลยนะครับถ้าเราไม่มีโอกาสได้ใช้เวลาร่วมกันนะครับและก็เราจะไม่มีสายตาที่แยกออกได้เลยว่าอะไรคือของจริงอะไรคือของปลอมถ้าเราทำไมครับไม่รู้จักของแท้ พี่น้องต้องรู้จักของแท้ก่อนนะครับเรารู้จักของแท้ได้โดยการอ่านพระคำของพระเจ้าโดยการอธิษฐานและมีปฏิสัมพันธ์กับพระเจ้าในทุกๆวันนะครับอย่าปล่อยให้ความหวือหวาความน่าสนใจเนี่ยมาล่อชวนเราแล้วมีความรู้สึกว่าถ้าเราได้ไปสัมมนานั้นเราได้ไปอีเวนต์นี้แล้วชีวิตของเราเนี่ยจะได้รับการยกระดับ อาจจะจริงครับถ้าเกิดพี่น้องเจอของจริงแต่ว่าถ้าเกิดพี่น้องไม่ได้ยกระดับตัวเองในทุกๆวันโดยการอธิษฐานอ่านพระคำสิ่งเหล่านี้จะไม่มีประโยชน์ใดๆกับพี่น้องเลยนะครับอย่าลืมนะครับเราโตจากอาหารที่บ้านมากกว่าการไปโตจากอาหารในภัตตาคาร ภัตตาคารอาจจะอาหารอร่อยนะครับแต่ว่าเราโตขึ้นมาได้ด้วยอาหารของคุณแม่ใช่ไหมครับเพราะนั้นอาหารที่เรากินประจำวันคือวินัยฝ่ายวิญญาณของเราส่วนตัวเป็นสิ่งที่สำคัญมากกว่าความหวือหวาที่เสี่ยงต่อการที่เราจะเจอของก๊อปเกรด A นะครับหวังว่าพี่น้องจะมีสายตาฝ่ายวิญญาณที่สามารถแยกแยะสิ่งเหล่านี้ได้ดีขึ้นเรื่อยๆในทุกๆวันนะครับให้เราร่วมใจอธิษฐานด้วยกันนะครับ สาธุการแด่พระบิดาเจ้าครับเราขอบคุณพระเจ้าสำหรับสายตาฝ่ายวิญญาณที่พระองค์ทรงให้ความเฉลียวฉลาดเราผ่านพระคำของพระเจ้าที่เราจะสามารถแยกแยะและดูออกว่าสิ่งใดที่เป็นของปลอมสิ่งใดที่เป็นของจริงสิ่งใดที่มาจากพระเจ้าสิ่งใดที่มาจากผีมารซาตานขอพระเจ้าทรงโปรดเมตตาที่เราจะไม่ถูกล่อชวนและหลงไปในการที่เรารู้สึกตื่นเต้นกับสิ่งที่แปลกใหม่แต่ขอให้เราหนักแน่นอยู่ในพระคำและรากฐานความเชื่อของเราทั้งหลายขอพระเจ้าทรงโปรดเมตตาที่เราจะเติบโตขึ้นกับพระเยซูคริสต์ทุกๆวันมากกว่าที่เราจะเติบโตจากความหวือหวาและเหตุการณ์ต่างๆขอพระเจ้าเมตตาที่สิ่งเหล่านั้นถ้าเป็นของจริงก็ขอให้มันเป็นสิ่งที่เพิ่มพูนให้เราแข็งแรงขึ้นแต่ว่าขอพระเจ้าเมตตาที่เราเองจะไม่ละทิ้งสิ่งที่เป็นพื้นฐานในชีวิตของเราด้วยเราจึงขอการทรงนำของพระองค์ที่จะทรงโปรดเมตตาที่เราจะสามารถแยกแยะสิ่งที่เป็นสิ่งที่จริงและสิ่งที่เป็นสิ่งที่เท็จได้เราอธิษฐานทูลขอต่อพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน พี่น้องครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อพระคำของพระเจ้าจะไม่กระจุกและกระจายออกไปยิ่งถ้ากดสั่นกระดิ่งด้วยยิ่งดีใหญ่เลยเพราะว่าคลิปใหม่ๆจะเข้ามาแล้วก็มันจะมีโอกาสได้เตือนสติเตือนใจของเรานะครับปีใหม่แล้วนะครับอยากเชิญชวนพวกเราเนี่ยมาพัฒนาชีวิตของเราด้วยการใช้พระคำของพระเจ้าเนี่ยในการพัฒนาชีวิตของเราแน่นอนนะครับบางคนอาจจะอ่านไม่เก่งบางคนอาจจะตีความไม่คล่องนะครับ CGNTV จะเป็นสื่อหนึ่งนะครับที่ทำให้พี่น้องสามารถเข้าถึงพระคำด้วยพระคุณของพระองค์อย่างแท้จริงผ่านทางผู้รับใช้หลากหลายที่จะทำให้พี่น้องเข้าใจและเข้าถึงและสามารถนำสิ่งเหล่านั้นไปปรับใช้ในชีวิตของเราได้จริงๆหวังว่าปีนี้จะเป็นปีแห่งพระพรของเราเป็นปีที่เราได้ถูกสร้างด้วยพระคำของพระเจ้าอย่างแท้จริงครับขอพระเจ้าอวยพรครับ